สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ยังใจหายใจคว่ำยังคาตาอยู่นะครับ ในแมตช์ที่ลิเวอร์พูลแพ้กับฟูลแลมมาสามประตูต่อสองนะครับ คอนเทนต์นี้ก็วิดีโอนี้ก็มาลุ้นเหมือนเดิมครับ ห้านัดลุ้นแชมป์เราลุ้นกันมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ นี่เขาเข้านัดสุดท้ายนะครับ วันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ ก็ยังงงๆอยู่ไอ้ กรรมการพรีเมียร์ลีก ห่วยๆนะ ทำไมมันจัดลิเวอร์พูลเตะหลังอาร์เซนอลตลอดเลยครับ งงงงมากเลย จริงๆ ก่อนหน้านี้ ไอ้พรีเมียร์ลีกกรรมการพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันให้ ลิเวอร์พูลเตะก่อนอาร์เซนอลนะครับ เตะสามทุ่มของวันที่สิบสอง นะครับ เนี่ยมันไม่ใช่ มัน มาดูอีกทีหนึ่ง นี่มันมาให้เตะวันที่สิบสามนะครับแหม คือมันต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ในแมตช์ที่เจอเอเวอร์ตันน่ะก็ออกมายอมรับผิดว่าควรจะเป็นใบดงใบแดงอะไรก็เยอะแยะไปหมดเลย สุดท้ายก็คือออกมาขอโทษว่ามันเป็นใบแดงจริงๆ แต่ว่าในไอเนี่ย ในเวลาตัดสินจริงให้แค่ใบเหลืองนะครับจำได้นะครับแมตช์กับเอเวอร์ตันนะมันผ่านไปแล้ว แต่ไม่ไม่ชอบวิธีการที่ว่าเออพอเสร็จแล้วเออมันเป็นจริงๆนั่นแหละอืม แต่ว่าเราตัดสินผิดพลาดอะไรประมาณนี้เนี่ยก็จริงๆเนี่ยแอดมินทำคลิปไว้เนี่ยลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮมจะเตะก่อนอาร์เซนอลหนึ่งชั่วโมง สองสาม ชั่วโมงนะครับตรงกับวันเสาร์ที่สิบสอง แต่มาดูเว็บมันอีกทีหนึ่งมันบอกว่าวันอาทิตย์ที่สิบสามเวลาสองทุ่มตรงนี่คือนัดที่สามสิบสองของลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮม ก็เลยอ้าวงงงงอยู่เอาเปลี่ยนอย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยหรือว่ายังไงหรือว่าตาม หรือว่า มันต้องมีเปลี่ยนหรอเพราะว่าแอดมินดูดูไว้นานแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็มาปรับเปลี่ยน มาเป็นวัน อาทิตย์ที่ที่สิบสามเอาไม่ติดครับไม่ติดนะเตะวันไหนก็ได้ ทีนี้อาร์เซนอลเนี่ยจะเตะก่อนนะครับมันมีผลในเชิงจิตวิทยานะครับ ถ้าสมมุติว่าอาร์เซนอลเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดในแมตช์ที่สามสิบสองได้ในเวลาห้าทุ่ม ครึ่งของวันเสาร์ที่สิบสองเมษายนเนี่ย มันก็จะมีส่งผลให้กับลิเวอร์พูลนะครับ ที่เตะหลัง เนี่ยวิธีการมันเป็นอย่างเงี้ยอ่า ทีเนี้ย ไม่เป็นไรครับเรามาดูฟอร์มทั้งหมดเลยก็แล้วกัน ลิเวอร์พูลเนี่ยหลังจากที่แพ้ฟูลแลมมาสามประตูต่อสองเนี่ยด้วย ไม่แน่ใจว่า ทางอาร์เนอร์เนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องล้าแต่มันความผิดพลาดส่วนตัว ก็นั่นแหละไอ้ความผิดพลาดส่วนตัวมันก็จะมามาจากการเหนื่อยล้ามาจากแมตช์กลางสัปดาห์นั่นแหละ ก็เป็นอย่างนั้นก็ อย่าง อ่า อย่างโคนาเต้เนี่ยลูกแรกเนี่ยไม่ควรพลาดต้องมงให้ได้อย่างเงี้ยต้องมงให้ได้คุณทำยังไงก็ได้คุณต้องมงให้ได้ลูกนั้นไม่ใช่ว่าปล่อยให้บอลตกผ่านหน้าอะไรประมาณนี้แหละแต่ว่าสุดท้ายก็นำมาสู่การเสียประตู มาลูกที่สอง โรเบิร์ตสันมันคิดอะไรอยู่ไม่รู้มันเตะบอลเข้ากลาง ก็อย่างที่พูดไปในคลิปอ่าล่าสุดว่าเออตั้งแต่เล่นฟุตบอลมาเนี่ย ไม่มีใครหรอกเขาสอนให้เตะบอลเข้ากลาง มันควรที่จะถ้าจะเตะนึกอะไรไม่ออกเตะออกยังเซตจะดีกว่าอะไรประมาณนี้อ่านั่นคือ ผิดผิดหลักของการเล่นฟุตบอลเลยอะฮะคือไปเตะบอลเข้ากลางส่งให้ศูนย์หน้าเขาสุดได้ซับนะ มองตาเดียวยังไงก็เสียประตู ชัวร์ๆเลยก็เสียจริงๆครับเป็นลูกนำมาสู่การ ตีเสมอได้ง่ายๆหรือเออเอ้ยเป็น สองหนึ่ง ลูกนั้น ลูกที่สามเนี่ยมันเป็นก็อย่างว่านะครับฟานไดมันก็อายุเยอะแล้วสามสิบสามปีอย่างเงี้ย จะให้มาวิ่งไล่เด็ก คือร่างกายมันไปไปไม่ได้แล้วแต่ว่าหัวใจมันไปมันเอาอยู่ถ้าหาก ย้อนไปเมื่อตอนที่ฟานไดเข้ามาอยู่ใหม่ๆตอนอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอย่างเงี้ยลูกนี้ฟานไดเอาอยู่สบายๆเลยอ่าก็ไม่ได้ว่าน้องมาหรอกก็ นี่คือวิธีการฟุตบอลมันถึงจะได้รสชาติอ่า ทีเนี้ย เวสต์แฮมเนี่ยอยู่อันดับที่สิบหกของตารางนะครับผลงานล่าสุดของเวสต์แฮมเนี่ย ที่ไปคว่ำ คว่ำอาร์เซนอลมาก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั่นก็คือผลงานที่จำที่สุดของเกแฮมพอตเตอร์นะครับ ก็หวังว่าไม่มาม้วนเดียวกันที่แอนฟิลด์นะครับ <laughs> อ่า ก็ วันที่ สิบสาม เมษายนเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับลิเวอร์พูลจะพบกับเวสต์แฮมนะครับวันนั้นตรงกับวันอาทิตย์ อ่าโดยเตะหลังอาร์เซนอลซึ่งจะเตะก่อนหนึ่งวันอาร์เซนอลจะเตะวันเสาร์ที่ สิบสอง เมษายนนะครับ อ่า ตรงกับเวลา ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ นะครับพบกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับฟอร์ม ฟอร์มก็ทรงมาตรฐานเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับที่สิบสองของตารางณขณะนี้มีสี่สิบสองแต้มจากการแข่งขันทั้งหมดสามสิบเอ็ดนัด ชนะสิบสองเสมอหกแพ้สิบสามนะครับนี่คือผลงานของเบรนท์ฟอร์ดสถิติเจอกันไม่ต้องไปนับครับอาร์เซนอลเป็นต่ออยู่แล้วแล้วก็ลิเวอร์พูลก็เป็นต่อเวสต์แฮมอยู่แล้วยกเว้นว่าฤดูกาลที่แล้วเลยครับ ที่ลิเวอร์พูลเนี่ย นำทีมโดยเจเกนคล็อปเนี่ยที่แพ้เวสต์แฮมในช่วงปลายฤดูกาลนะฮะเอออันมินจำได้อยู่ก็ทำให้เป็นงานยากหวังว่าคงไม่เกิดขึ้นอีก <laughs> แต่ว่าแต่ว่าได้ได้ความหวังนะครับความน่าจะเป็นมันเป็นไปได้หมดอ่า ในขณะนี้ลิเวอร์พูลแข่งสามสิบเอ็ดชนะยี่สิบสองชนะเจ็ด เสมอ เจ็ดแพ้สองละอ่ามีอยู่เจ็ดสิบสามแต้มก็ในการแพ้ฟูลแลมแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์นี่แหละฮะ แบบไม่น่าแพ้อืม อันดับที่สองนะครับก็คืออาร์เซนอลเนี่ยคือคู่แข่งนะครับแข่งสามสิบเอ็ดชนะสิบเจ็ดเสมอสิบเอ็ดแพ้สามนะครับมีอยู่หกสิบสองแต้ม ช่องว่างระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลก็สิบเอ็ดแต้มนะครับอืม ลิเวอร์พูลพลาดได้อยู่สองแมตช์นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอาร์เซนอลต้องไม่พลาดเลยอ่า ดังนั้น ในโปรแกรมที่เหลือเจ็ดนัดเนี่ย เป็นนัดที่ทรงคุณค่ามากที่สุดเลยนะครับถือว่าเป็นนัดที่ทรงคุณค่ามากที่สุดเลย กระพริบตาไม่ได้นะครับติดตามรับเชียร์ไปด้วยกันนะครับ วันที่สิบสองและสิบสามนะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้อ่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันสงกรานต์นะครับสวัสดีครับ